สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพริกไทยดำ Channel ครับ มื้อนี้ช่องพริกไทยดำ Channel สิมารายงานผลการแข่งขันแบดมินตัน รายการ Li-Ning China Master สองพันยี่สิบสี่ รายการ World Tour ระดับซูเปอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ แข่งขันที่เมืองเซินเจิ้น ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ แปดแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐอเมริกา หรือประมาณ สามสิบเอ็ดล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทไทย เริ่มการแข่งขันวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้วันที่ สิบเก้า ครับก็มีนักแบดมินตันไทยลงทำการแข่งขันในมื้อนี้ครับห้ารายการครับ เริ่มจากประเภทหญิงเดี่ยวครับ เม รัชนกอินทนนท์มือวางอันดับ สิบแปด ของโลกครับ พบกับมือหนึ่งของโลกจากเกาหลีใต้อันเซยองครับ แล้วก็เป็นมือหนึ่งของรายการครับ ผลการแข่งขันก็ปรากฏว่า เมรัชนกเนี่ยสู้ได้สู้ได้อย่างสูสีสมสูสีและก็สมศักดิ์ศรีครับ แต่ก็บ่สามารถผ่านเข้าไปเข้ารอบไปได้ครับ แพ้ให้อันอันเซยองไปหนึ่งต่อสองเกมครับ ด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า แล้วก็สิบเก้าต่อ ยี่สิบเอ็ด ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับ อีกรายการครับ ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิวิทิตสาร ซึ่งเป็นมือห้าของรายการและก็เป็นมือห้าของโลกครับ เจอกับคู่ปรับเก่าครับ ซิยูเจน มือวางอันดับ สามสิบ ของโลกครับ จากไต้หวันที่วิวแพ้ในรายการที่ญี่ปุ่นครับ มารายการนี้วิวก็สามารถแก้มือได้สำเร็จครับ แต่ก็เล่นกันถึง สาม เซตครับ ก่อนที่วิวสิชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง เกมครับ ด้วยสกอร์ สิบหก ต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบแปด และก็ ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบเก้า เข้ารอบสองไปพบกับนักบินักแบดมินตันจากไต้หวันอีกคือเก่าแล้วครับ หวังซื่อเว่ยครับ แล้วก็อีกรายการครับ ประเภทคู่ผสม เอ็ม สุภักจอมเกาะ จับคู่กับปอป้อทรัพย์ศิรีแต่รัตนชัย ซึ่งเป็นคู่มือวางอันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของโลกครับ ก็เอาชนะคู่มือวางอันดับ ยี่สิบหก ของโลกจากเดนมาร์กไปอย่างสนุกสูสีครับ อันนี้ก็สองต่อหนึ่งเซตด้วยกันครับ ด้วยสกอร์ ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบสอง สิบหก ต่อ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบหก ผ่านเข้ารอบสองต่อไปครับ อีกรายการครับ หญิงคู่ มุก อาริชา จงสถาพรพันธ์ จับคู่กับแอนฟิล สุกฤตา สุวชัย แพ้ให้กับ คิมฮยองจุง คู่กับคองฮียอง จากเกาหลีใต้ไป ศูนย์ต่อสอง เกมครับ ด้วยสกอร์ สิบเจ็ด ต่อ สิบเก้า สิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบเก้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ครับ รายการสุดท้ายของมื้อนี้ครับ เป็นเป็นประเภทชายคู่ครับ พี พีรัชชัย สุขพันธ์ จับคู่กับโอโมภัคพลธีรวัฒน์สกุล แพ้ให้กับคู่เก่าจากมาเลเซียครับ ตันวีเคือง จับคู่กับนอมูฮัมหมัด อัสลินยับซัดลิยานโอ้อ่านยากครับ ศูนย์ต่อสอง เกมครับ ด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบห้าต่อ ยี่สิบเอ็ด ตกรอบแรกไปครับ มื้ออื่นครับ หรือว่าพรุ่งนี้ก็สิมีนักกีฬาแบดมินตันไทยครับ ลงการแข่งขันอีกครับ แล้วก็ช่องพริกไทยดำ Channel ก็สินำผลการแข่งขัน หรือว่าผลการแข่งขันรายงาน ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับรู้รับทราบต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ ส่งกำลังใจให้นักแบดมินตันของไทยครับ ในการแข่งขันที่ประเทศจีนครับ ก็สามารถเบิ่งได้ทั้ง YouTube แล้วก็ทีวีครับมื้ออื่นทีวีน่าจะถ่ายครับ ทั้งช่อง True Sport ผมก็เบิ่งทั้ง YouTube แหละครับ จากเพจของแบดมินตันประเทศไทยนี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องพริกไทยดำ Channel ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ